หาเงินมาไหม แมวแมวเนี่ย หลังคาเนี่ย
คนเยอะไหมหนูคนที่อื่นนะ
ที่ไหนอะแม่คนนี้
เนี่ย ที่
เยอะ
คนบ้านอื่นนะ
อ่ะเอาดูอ่ะ แมวเงาเงากันใหญ่เลยอ่ะ
ขึ้นมันไหวไหมเนี่ย
มันหมาบ้านเรา
ตอบมันไม่ไหวไหมล่ะขึ้นไปสูงไม่ไหวไหมล่ะตอบมัน
มันชอบกินอย่างนี้ถังเงินอ่ะ กินดีๆกินไฮโซไม่ชอบ เรียงกันให้เป็นแถวจ้า แมวแมวแมวโน่นกินบนหลังคาโน่น ไปไหนนะคุณชาย ของหมา หมากินกับอะไรไก่ หมาเต็มบ้านเลยหมาเต็มบ้านเลยเนี่ยพี่ถังเงิน พี่ถังเงินพี่ถังเงินสี่ตัวนี่ลูกหมาไม่มา ตามมากินแทนนะ
เออแต่ถ้า